สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอดแชร์ Facebook นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ยอดแชร์ Facebook ของเรานะคะ ยอดก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยค่ะ จะช่วยทำให้นะคะโพสต์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทำให้คนอื่นนะคะ เห็นโพสต์ของเรามากขึ้นเนาะ จะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอดแชร์ Facebook แบบคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มาที่เว็บนี้ได้เลย ชื่อว่า ปั๊มฟอล ไอ จี ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาที่มุมบนขวามือเลยค่ะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่บริการของเราค่ะ เลือกที่ Facebook ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายการบริการของเราทั้งหมดนะคะ เราก็หาเลยค่ะ เพิ่มยอดแชร์ Facebook นะคะ ก็คือเลขที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะเจอคำว่าสอบถามคลิกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าไลน์แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็แจ้งความประสงค์กับแอดมินว่าเราต้องการทั้งหมดกี่แชร์นะคะ แล้วก็ส่งลิงก์โพสต์ Facebook ไปให้แอดมินชำระค่าบริการ จากนั้นนะคะ รอยอดขึ้นได้เลย ยอดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และถ้าใครนะคะ แจ้งกับแอดมินว่ามาจากคลิป YouTube คลิปนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมแจ้งแอดมินกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ